อย่างที่คุณชลพรบอกนะคะว่าวันนี้ประเด็นทางการเมืองถือว่าร้อนแรงแล้วก็หลายคนให้ความสำคัญเลยทีเดียวเพราะว่าอาจจะทำให้เกิดความวุ่นวายซึ่งทางรัฐบาลเองก็ดูแลความปลอดภัยอย่างเต็มที่แต่เรื่องของกระบวนการการลงมติในวันนี้นะคะประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติเองก็ชี้แจงขั้นตอนการลงมติถอดถอนอดีตประธานรัฐสภาอดีตประธานวุฒิสภาและอดีตนายกรัฐมนตรีในวันนี้โดยย้ำค่ะว่าการปฏิบัตินั้นจะเป็นไปตามข้อบังคับและกระบวนการไม่มีการล็อบบี้หรือว่าไม่มีใบสั่งทางการเมืองอย่างแน่นอนซึ่งนายพรเพชรวิชิตชลชัยประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือว่าสนช.เปิดเผยนะคะว่าการลงมติถอดถอนนายนิคมไวยรัชพานิชอดีตประธานวุฒิสภานายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์อดีตประธานรัฐสภาและนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีในวันนี้จะเริ่มในเวลา 10 นาฬิกาค่ะซึ่งก็จะเป็นการลงมติถอดถอนนายนิคมและนายสมศักดิ์ด้วยการลงมติลับโดยการขานชื่อสมาชิกเรียงตามตัวอักษรให้เข้าคูหาซึ่งบัตรลงมตินะคะก็จะเป็นคนละสีกันมีช่องว่างให้กาว่าจะถอดถอนหรือว่าไม่ถอดถอนและนับคะแนนอย่างเปิดเผยซึ่งคาดว่าคดีนี้ค่ะก็จะใช้เวลาในการลงคะแนนไม่ต่ำกว่า 2 ชั่วโมง จากนั้นนะคะก็จะเป็นการลงมติลับค่ะว่าด้วยการถอดถอนหรือไม่ถอดถอนนางสาวยิ่งลักษณ์โดยจะดำเนินการขั้นตอนเช่นเดียวกับประธานสนช.เช่นเดียวกันนะคะซึ่งทางประธานสนช.เองยืนยันว่าการลงคะแนนลับเป็นไปตามข้อบังคับการประชุมข้อที่ 158 และกระบวนการเดียวกับการถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองในอดีตซึ่งการลงมติถอดถอนครั้งนี้สนช.ใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมาก และการลงมติครั้งนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของสมาชิกที่จะใช้ดุลพินิจเป็นไปโดยอิสระไม่มีใครมาสั่งหรือว่าแทรกแซงได้ซึ่งเมื่อวานนี้เองนะคะช่วงค่ำๆมีงานเลี้ยงของสนช.ซึ่งทางประธานเองให้การยืนยันว่ามีการนัดเอาไว้ล่วงหน้าแล้วเรื่องของการเลี้ยงสังสรรค์ปีใหม่ให้กับสมาชิกและในงานนี้ก็ไม่มีการพูดคุยเรื่องของการล็อบบี้ถอดถอนอย่างแน่นอน สำหรับการประชุมสนช.เมื่อวานนี้ค่ะเป็นการฟังการแถลงปิดคดีถอดถอนนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรออกจากตำแหน่งฐานปล่อยปละละเลยให้มีการทุจริตไม่ระงับยับยั้งโครงการรับจำนำข้าวโดยนายวิชามหาคุณกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.เป็นฝ่ายแถลงปิดคดีก่อนยืนยันนะคะว่าสมาชิกสนช.มีอำนาจสิทธิ์ขาดเต็มที่พิจารณาถอดถอนและตัดสิทธิ์ทางการเมือง 5 ปีขณะที่ปปช.ก็ให้ความเป็นธรรมในการต่อสู้คดีอย่างเต็มที่เช่นเดียวกันไม่ละเลยกระบวนการยุติธรรมไปฟังเสียงของคุณวิชากันค่ะ
ต้องชัดเจน เพราะผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองของประเทศเรา เวลาที่จะกล่าวหาเขาเนี่ยเขาจะอ้างว่ามีใบเสร็จหรือเปล่าครับ คณะกรรมการปปช.ได้ชี้มูลความผิดว่าผู้ถูกกล่าวหาได้ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ที่ไม่ระงับยับยั้งความเสียหายที่เกิดขึ้นจากโครงการรับจำนำข้าวณ บัดนี้ คณะกรรมการปปช.มาพร้อมใบเสร็จเรียบร้อยครับผม
ทางด้านของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะก็แถลงปิดคดีปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา พร้อมคัดค้านว่าปปช.ไม่มีอำนาจยื่นถอดถอนจากเหตุรัฐธรรมนูญปี 2550 ที่สิ้นสุดลงไปแล้ว มีเพียงพระราชบัญญัติปปช.อีกทั้งการถอดถอนซ้ำซ้อนไม่เป็นธรรม เพราะขณะนี้ไม่ได้มีตำแหน่งใดๆ อีกทั้งปปช.ก็เร่งรีบกระบวนการสอบสวนด้วยไปฟังเสียงของคุณยิ่งลักษณ์ค่ะ
รายงานและสำนวนพร้อมความเห็นของคณะกรรมการปปช.รวมทั้งการแถลงเปิดและปิดคดี การตอบข้อซักถามของผู้แทนคณะกรรมการปปช.มีข้อสังเกตอันเป็นพิรุธที่ไม่สมควร ให้ท่านสมาชิกนำรายงานและสำนวนพร้อมความเห็นของคณะกรรมการปปช.มาเป็นเหตุผลในการถอดถอนดิฉันในคดีนี้ได้